ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน
สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมเอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม บันทึกว่าส่วนภรรยาจงยอมเชื่อฟังสามีของตนเหมือนยอมเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่าสามีเป็นศีรษะของภรรยาเหมือนพระคริสต์ทรงเป็นศีรษะของคริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระองค์โดยพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดข้อคิดจากพระวจนะในตอนนี้นะคะภรรยาที่ดีค่ะภรรยาที่ดีมีลักษณะอย่างไรนะคะในประการที่หนึ่งก็คือว่าต้องเชื่อฟังสามีของตนเหมือนกับเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้าเลยนะคะและในประการที่สองค่ะต้องให้เกียรติสามีของตนแล้วก็ตระหนักว่าพระเจ้าถือว่าสามีเป็นศีรษะของภรรยาส่วนภรรยานั้นเป็นกายของสามีนะคะในประการที่สามเนี่ยเอาไว้หนุนใจแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมก็คือว่าคนเราเนี่ยเวลาพบเวลาเจอกันเนี่ยแวบแรกที่เขามองแล้วก็ตัดสินคือเขาจะมองที่ศีรษะก็คือมองที่หน้าตาเป็นหลักถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยการที่บอกว่าหน้าตาเนี่ยมันเป็นทั้งหมดมันเป็นตัวอย่างแรกเลยที่คนจะประทับใจหรือไม่ประทับใจในร่างกายดังนั้นเนี่ยถ้าภรรยาให้เกียรติสามีของตนเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการที่ทำให้ครอบครัวของเราอ่ะได้รับเกียรตินะคะภรรยาจะต้องทำอย่างไรก็ได้ที่ศีรษะของตนเองอ่ะจะได้รับเกียรติไม่ใช่เป็นที่รังเกียจภรรยาที่ดีจะไม่นินทาสามีไม่ข่มสามีนอกบ้านนะคะดังนั้นถ้าเราทำตามพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยครอบครัวของเราก็จะมีความสุขนะคะอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าหนุนใจในการที่อยากจะให้ทั้งครอบครัวมีความสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่เป็นภรรยาขอให้เรียนรู้ในการที่จะเชื่อฟังสามีของตนแล้วก็ตระหนักว่าสามีเนี่ยคือศีรษะของกายและถ้าเราให้เกียรติสามีก็จะเป็นหน้าเป็นตาของทั้งครอบครัวขอให้ภรรยาทุกท่านได้มีทัศนคติแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องเหมาะสมตามพระวจนะของพระเจ้าเพราะเขาจะเป็นคนที่จะทำให้ทั้งครอบครัวได้มีความสุขเราขอบคุณพระองค์และจึงร่วมใจกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ